ไหลอยู่
โอ้จานชาย ละเลงใหญ่เลยนะไม่ใช่รถตัวเองเนี่ย
เอาแรงเลยนะเนี่ย ไฟกระพริบเรียบร้อย
ลองให้เห็นกันเลยครับ โอ้ไฟทำงานปกติอ่ะ นี่ เวลาเดินถอยนี่ก็ไฟนี่ติดเหมือนเดิมใช่ไหมพี่ไฟถอยก็ติดโอ
ติดไฟขาวก็ติด
้ แจ๋วเลยครับ
สวิงติดนี้เสน่ห์เลยอ่ะ
นี่ครับคันนี้แหละครับที่จะไปปราสาทพี่ศักดิ์สิทธิ์แก จะให้เอาไปส่งลูกค้าที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ กำหนดวันนี้เลยใช่ไหมพี่
ได้
โอ้นี่ครับน่าจะ ช่วง สายๆหน่อยนู่นแหละครับ
ออโต้ออโต้ จานชายลองให้เลยใส่ซะเต็มเลยนะ
เอา ไม่ใช่ของผม มันโทรออกเอง เครื่องนี้มันโทรออกเอง โอ้โหอยู่ด้วยกันโทรหากันเฉยเลยอะไรเนี่ยตายแล้วโทรออกเองโทรออกเอง
ใส่สวิงติดแล้วสวยดีนะ
ใช่
เอวแน่นๆนะ
โอ้ ทรงมันได้เลยพี่
เป็นพิมพ์นิยม
โอ้โห
ตลอดกาล
แรงเหลือ
ใช่ กำลังยกดีมากเลย เฮ้ยทำอะไรพี่ชายทำอะไร
เบาเบาเบาออโต้
อย่าลองธรรมดามั้ง บาลำลูกกาวิ่งไปท่อนหนึ่ง เดี๋ยวพี่มาส่งให้ใช่ไหมพี่มาผ่านมาทางนี้ใช่ไหมครับ
อู้ ยกลอยเลยเว้ย
อ๋ออ๋อ
โอ้กำลังปั๊มดีมากเลย
อ๋อ
แจ๋ว
อ๋อเหรอครับ ได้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 เดี๋ยว เดี๋ยวผมโอนให้พรุ่งนี้นะวันนี้ยังไม่มีงบ <laughs> โอนตามหลังโอนตามหลังครับพี่
อันนี้คือลองโหมดนะครับลองโหมด
ครับครับผม ขอบคุณครับพี่ครับครับผมครับ
รถไม่ได้โหลดนะลองโหมดเฉยๆแบบไม่ต้องเร่งครับนี่แบบไม่ต้องเร่ง เร่งแล้วทีนี้ ไม่ต้องเร่งก็สวิงตัวสบายอยู่ครับ ใครอยากรู้รายละเอียดจริงๆต้องนู่นนะครับ ช่องรถดำสวยๆจารัดนั่นแหละเสี่ยติน เพราะว่าเสี่ยตินนี่ถือว่า เป็นผู้ชำนาญเลยนะสำหรับ Mark T Mark 2นี่
ใช่อาจารย์เขาเลยแหละ
ครับเพราะว่าโตมากับ Mark T Mark 2
มักที60นะตอนนั้นนะโอ้อาจารย์แรกๆผม
ครับใช่ใช่ตัวแรกเลยครับ เดี๋ยวเสี่ยตินจะให้ลองโหมด
อ๋อกินข้าว
จะให้ลองโหมดเต่ากระต่ายครับทีนี้
ทำไมกินไหนอ่ะ บุกก่อนบุกก่อน
ลองให้จะให้ลองโหมดเดินโหมดเดิน เต่ากระต่ายดู โอ้ยอย่างเงี้ยพอขึ้นเทรลเลอร์นี่ไปเบาวิวเลยแล้วนี่
ฮะ
วิ่งเบาวิวเลยแหละ พอขึ้นยืนบนเทรลเลอร์ทรงน่าจะสวย ให้เสี่ยตินลองบอกทีนี้ อ่ะตอนนี้ก็ให้เสี่ยตินทดลองครับ เนี่ยไม่มีควันนะพี่ ถือว่าโอเคนะ ถือว่า ผ่านไหมพี่ชาย
ไหน
ผ่านเลย
ผ่านไม่ผ่านแต่ก็ต้องปกติ
เร็วเหรอ นี่ครับตอนนี้
ครับพี่ถ้าว่า
เสี่ยตินกำลังลองครับ
รบกวนมาโกดังให้หน่อยนะครับพอดีผมมีปัญหามาปีคันหนึ่งที่มันออโต้มันตัดตรงกลางทางนะครับพี่ นิดเดียว รบกวนเลยมาถึงโกดังหน่อยได้ไหมดูอันนี้ให้นิดหนึ่ง
เพราะว่ารถจะย้ายแล้ว
พอดีกำลังรอรถอยู่ครับได้นะครับพี่ยัน ฮัลโหลครับพี่ ได้นะครับได้นะครับ โอเคครับครับ
นี่ช่างอยู่ไกลไหมพี่
อยู่นู่นมีนบุรีอ่ะแต่ออกมาแล้ว แต่เราได้ออกเที่ยง <laughs> แต่นี่ช่างไฟเฉพาะทางเลย เอากล่องมาให้อยู่หน้าจอมาให้อยู่
ออกมาถึงมีนบุรีแล้วไอ้มาออกมาจากมีนบุรีแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
นี่ครับใส่วิ่งมาเดี๋ยวผมลัดมาหมดแล้วแถวนี้ โอ้ เดินเร็วอันนี้โหมดกระต่ายแน่เลย ไปทำงานปกติโอ้
เดินไปสวิงไปนะถ้าไม่แรงนี้โหลดเลยนะ
ครับ ใช่ถ้าไม่แรงมันจะโหลดพี่ควันนี่ออกคอยเสียเหนียนเลยแหละ
โหลด ใช่ตูมเลยแหละ
ออกเป็นลูกเป็นลูกอ่ะ
อันนี้คือเดิน
อันนี้ถามว่าผมอ่ะรู้เยอะไหมผมไม่รู้หรอกแต่ว่าด้วยความที่ว่าผมทำงานอยู่กับ เสี่ยตินนะมาร์คทูมาร์คทีมาก็หลายคันมันก็เลยรู้อาการรถ
อ่า ใช่ เช็คแรงได้นะ
ครับ เสี่ยตินจานออสนี่เขาจะรู้ เพราะว่าเขาเป็นผู้ใช้
คือเขาใช้ระบบเต็มเลยนะบุ้งกีอะไรนะเดินไปแล้วก็ใช้ระบบเลย
ครับ เราไม่รู้ก็ไม่ใช่ว่าเราไม่ศึกษาเนาะเราก็ต้องศึกษาไปด้วย นี่ครับ
เสียตินเวลาเสียตินลองนี่เต็มรูปแบบเลยอ่ะ
โอ้ยเสี่ยตินยังลองเบากว่าเต้ยนะ
<laughs> เออเสียเต้ยขาโหดนะ
เดี๋ยวเต้ยดินด่วนนี่โอ้เต้ยนี่โหดมากเลย
บอกลองให้เต็ม
ยกหน้ายกหลังโอ้ย
ลอง เออ
เต้ยนี่ อันนี้แบบไม่เร่งนะเนี่ยดูเลย
แต่มันต้องลองให้เห็นพลังแบบนั้นแหละผมว่า
ครับนี่คือแบบไม่เร่งนะเนี่ย
เบาเบาสุดอะนะ
ครับเบาสุด นี่คือกำลังเนี่ยเดินเบา
มาเต็ม
แสดงว่าปั๊มมันดีมาก
ครับ
ปั๊มดีอยู่พี่ปั๊มดี
ลองให้ผมดูแบบนี้หน่อยได้ไหม
<laughs>
เออ
อันนี้ผมขอไป
ต้องให้ลองเองบ่
มันไม่ใช่รถเกี่ยว
เอา
ผมไม่ได้เร่งเครื่องแรง
เอาตายแล้ว
เครื่องสุดเลยเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ลองอะไร
ใจเย็น เอา
ไปลองรถ เอาอีกแล้ว
เออ
ไม่ให้เขาว่าผมสักคลิปได้ไหม
<laughs>
หมดอารมณ์ถ่ายคลิปเลยอ่ะลองรถให้ผมดูอ่ะ
เออ
แล้ว เอาลองให้ผมดูดีๆหน่อย
เออเอา
ลองแล้ว
งอนแล้วโอ้ตายเลยตายแล้ว
เอาเลย ถ้ามันแห้งอะให้แห้งตรงนี้จะได้เคลมให้ลูกค้าเรียบร้อย
อันนี้นะครับ ที่ฉีกตัวน่ะทุกคนก็เร่งสุดแล้ว
คือ
ไม่มีผลอะไรมาก
คือทดลองกำลังเบา พอเมื่อกี้เห็นแล้วลองบิดตัวแล้วก็ลองเดินแบบผ่อนคันเร่ง
ตัวน่ะเราต้องดูพื้นที่ในการบิดด้วย ไม่ใช่ว่าดินทรายไปบิดบิดยังไงไปมันก็หนักรถอันนี้มันเป็นนี้มันก็บิดได้
โอ้นี่เจอสายแบกนี่ เกี่ยวทั้งปีครับชุดนี้
ชุดนี้เลย แต่เจ้าของไปเสียใจ ไม่เสียใจหรอก ผมนี่ดอกผมแรงนะเมื่อกี้ อะไร โอ้ลงมาแล้วว่าเอาว่าเอาเลย ว่าแล้วไปลองแล้วอะไร
เดี๋ยวที่ว่านี่ไม่ใช่อะไรนะขึ้น3 คันนี่
ผมถ่ายจนอุ้ยผมนี่
ยังทดลองไม่ได้ทั้ง3 คันใช่ไหม
ก็บอกว่า
เอาพี่น้องดู
ไฟฟ้ามัน ตัด
มาด้วยกันเอามาด้วยกันแตกคอกันแล้วครับ
เรื่องแต่มาเถียงกับผมเนี่ย เดี๋ยวผมจะกลับไอ้ขับคันนี้กลับนี่
เออเอาคันเหลืองกลับเลยบ่
คันเหลืองกลับ
เอา
ไม่กลับด้วยเลยนะ
ไม่กลับด้วยแล้ว
งอนแล้ว
ตายแล้ว พี่ศักดิ์สิทธิ์บอกว่าขับคันเหลืองไปขายเลย
เอาคันเหลืองไปเลย
ได้ขายแน่นอนถ้าไปอยู่กับโทหนึ่งอ่ะ
จานชายงอนแล้วเราไม่กลับกับเสี่ยตินแล้ว
แรงอยู่
ผ่านเลยเนาะ
ครับ
ผมเพราะว่าผมเห็นตอนที่เสีย ผ่อนคันเร่งลงแล้วบิดตัวเนี่ยรู้เลยว่ากำลังปั๊มมันได้อะ
เมื่อกี้ใช้ระบบครบเลยนะเดินไป
ใช่ใช้ระบบครบ
สวิงไปแล้วก็บูมอาร์มอะไรเนี่ย
เดินแล้วก็ตักไปครับถ้ารถปั๊มไม่ดีจริงอ่ะ มันไม่หมุนเลยนะเราเดินเบอร์สวิงมันก็ไม่หมุนทำงานมันก็ไม่ไป
ใช่
ฟันออกเป็นก้อนเลยเนี่ยท่อไอเสีย
ได้
เล่นครบจบระบบเลยนะเมื่อกี้เดินไปแคลิ่งไปเลยนะ
ครับก็ถือว่าผ่านนะครับ
โอเค
นี่ครับ มีแต่รอกำหนดการย้ายแค่นั้นเอง
ลูกค้าเร่งด่วน
ครับผม อาจารย์ชายก็รีวิวใหญ่เลยเมื่อกี้เท่าแก่ให้ลอง <laughs> ลองตุกกุกตักกัก
ให้ช่างมาเช็คระบบอีกนิดนึงออกมาแล้ว
ไม่ ใจไม่ดีตั้งแต่ แบตก็หมด <laughs> อันนี้อะไรอีกนะ <laughs> วิ่ง ไม่หมุน
ไฮดรอลิก
ไฮดรอลิกขาด มาเจอกันนี้ปลั๊กน้ำมันใส่ผิดรูพี่ชายเลยไปไม่เป็นเลย ไม่กล้าทำแรงเลย ต้องเจอเถ้าแก่ลองเองครับ รู้เลยทีนี้ก็คือระบบผ่าน มีแต่รอย้ายอย่างเดียวครับ
ไป
เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ
ซื้ อ คันช่างจอย
สามคลิปแล้วไม่ได้อะไรเลยผม
นะ
ไม่ได้อะไรเลย
ไม่สุดสักทีใช่ไหม
มันลงไม่ได้เด้
มันคาอยู่
ใช่รถมันยังไม่พร้อมอ่ะ พี่ชายลงเมื่อกี้ก็งืองักงืองัก
ทิ้งไป
ผม
ก็ไม่ลงแล้ว
ทิ้งไป
ลงไม่ได้
ตอนที่เนี่ยผมก็
ลองแมนนวลไปก่อน